เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะอยู่กับเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้หนูมาเซเว่นจะไปซื้อน้ำนะคะ แต่ เจอกันอันที่สอง
อะไรมั่งแม่อูไม่ได้ยินเลย
คือขนม อันที่หนึ่งคือน้ำ
น้ำ
อันที่สองคือข้าว อันที่สามคือขนมเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันเลย
ข้าว อุ้ย เดี๋ยวใครบอกว่าจะให้สามอย่าง ใครบอกจะให้สามอย่าง อะ ใครบอกจะให้เธอสามอย่างอะฮะ แล้วพี่ออมเล็ตยังไม่ได้กินทำไงอะอืม แล้วเฌอเบ็ทจะกินอะไรคะ ซื้อไปฝากพี่ออมเล็ตไหมหรือว่าจะซื้อกินคนเดียว อ่ะให้คิดจะซื้อฝากพี่ออมเล็ตหรือว่าจะซื้อกินคนเดียว พี่ออมเล็ตตื่นยัง เอาตะกร้ามาไปเอาตะกร้ามา เชิญค่ะไปเอาตะกร้ามาค่ะ
มามีเงินงบเท่าไหร่
อุ้ย20 บาทพอไหม พอไหมคะ กลับบ้านเลยดีกว่าไหม งอนงอนไปแล้วนะคะ งอนตุ้มป่องตุ้มป่องไปแล้วนะ
ตะกร้า
อ่ะไปเอาตะกร้ามาโอเคตามนั้น แต่ว่าไม่กินแพงนะลูก ไม่กินแพงนะ โอเคไหม อ่ะซื้อน้ำก่อน ซื้อเผื่อพี่ออมเล็ตไหม ซื้อเผื่อออมเล็ตไหม ซื้อเผื่อออมเล็ตดีกว่าเนาะ เอาไม่แพงนะลูก เฌอเบ็ทจะกินน้ำอะไรคะ นะหนูจะกินน้ำอะไรไหนบอกแม่อูก่อน
พี่เลยชอบกิน
พี่ออมเล็ตเหรออย่าโทษพี่
เอาอันนั้นไม่ได้นะ20
เอาอะไร น้ำสีม่วงเหรอ แล้วเฌอเบ็ทกินน้ำอะไร
ของพี่เลยล่ะ20เลย
เราคนละ10 บาทได้ไหมอ่ะ อืม
มา
ฮะ10 บาทได้ไหม
มันไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ได้ อ่ะ อ่ะเลือกก่อนเลือกก่อนเร็ว กินง่ายๆ
4 บวก 10ได้เลย
10 บวก 10ได้เท่าไหร่ล่ะ ไม่รู้เหรอ20ไงลูก ไป ไม่เกิน20 บาทได้ไหม
เพราะว่าของมาม่า
งบเล็กๆน้อยๆเออเอาละ10 บาทได้ไหมพี่ออมเล็ตกินหรือเปล่าแบบเนี้ย
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ พี่ออมเล็ตกินอันไหนจำได้ไหม อ่ะ หยิบ
ไปบาทนะ
10 บาท นี่ของใครคะ ของหนูแล้วน้องพี่ออมเล็ตล่ะ
ที่ยอมอ๋อ มันเป็น20อ่ะ
เอาเหมือนกันได้ไหม เอาเหมือนกันได้ไหมเฌอเบ็ทกับออมเล็ตเอาเหมือนกันได้ไหมคะ
แต่มันไม่มีแล้ว10 บวก 10มันได้20 บ้า
ก็นั่นแหละคนละ10 บาทไงลูก
มาม่าหน่อยซื้อขนมข้าว
แล้วของพี่ออมเล็ตล่ะ
ไม่ได้ซื้อขนม
สรุปไม่ซื้อให้พี่ออมเล็ตนะ
เราจะซื้อขนมข้าว
เอาซื้อแบบนี้พี่ออมเล็ตกินไหมแบบเนี้ย
เอารสนี้ดีกว่า อันนี้รสมะนาว
รสอะไร อันนี้รสอะไรองุ่น
ไม่มันมีมะน ด้วยมันทำให้มันเปรี้ยว
ส้มลูก ส้มหรือเปล่า
มะนาวเหลืองอ่ะ
เออไม่อูก็ไม่รู้ว่าอะไรแล้วแหละพี่ออมเล็ตไม่ให้เนาะ
อันนี้ของพี่เมย์
แล้วของลูกอ่ะ ของเฌอเบ็ทมีไหมคะ อาเฌอเบ็ทไม่กินน้ำหรอ ทำไมอ่ะ
แต่มันแค่ 10บาท
ไม่ก็เอาเหมือนกันไงต่อคนมามาให้ต่อคนคนละ10 บาท เข้าใจไหม งงอะไรลูก
เดี๋ยวมันไม่ได้น้ำไม่มีจะไม่ได้กินข้าวอ่ะ
กินข้าวด้วยไงข้าว10 บาทน้ำ10 บาท
ไม่พี่เหม็นกินแมวฟูพี่เหม็นนะมันได้อันเล็กพี่เหม็นได้อันเล็ก
พี่เบ็ดได้ไหนอ่ะ
พี่เหม็นได้อันเล็ก
เอออ่ะอันไหน
พี่เหม็นไม่ชอบมะนาว
อ้าวเหรอโอเคไปไปไป
ไปเราไปกินข้าว
ไปซื้อข้าวกันเร็วๆ ไป ข้าวข้าว ข้าวอะไรดีคะ ต้องไม่แพงด้วยนะลูก
อะไรนะครับ
ต้องไม่แพงด้วยนะคะ
ไม่เคย
เออ มีไหมข้าว10 บาทเอาข้าวสวยดีกว่าข้าวสวยหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เราเล่นเราเล่น เอาอะไรคะ เอาอะไรลูก ไหนบอกจะกินข้าวไง อ่ะไหนบอกจะกินข้าวไงคะ เอาอะไรคะ เยอะแยะเลยลูก ได้ยัง เอาไง
คิดว่าจะกินเราบอกให้ใช้เงินในราคา
ราคา
แพง
มันแพงอยู่นะ อันนี้ลดเหลือเท่าไหร่29 บาท ให้พี่ออมเล็ต
ได้เหรอ
ได้ไหมอ่ะ
งั้นหนูเอาไข่ต้ม
เขากินไข่ตุ๋นนะเขายอมเสียสละให้พี่ออมเล็ตนะคะกินตอกบ็อกกี้ที่เขาชอบนะคะส่วนเฌอเบ็ทก็กินข้าวสวยกับไข่ตุ๋นง่ายๆอ่ะ ขนม เอาอะไรดีคะ ไม่เกิน10 บาทนะ คนละ5 บาทพอ โอเคไหม พอไหมคะ ได้ไหม เป็ดเนี่ย10 บาทคนละ10 บาทอะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
พี่เป็ดพี่เป็ดชอบอันนี้
อ๋อ
มาม่าผิดอัน
โอเค เอาเหรอ
มาม่าผิดอันเลย
เออโอเคแม่อูไม่รู้ไปครบแล้วค่ะไปจ่ายตังค์กันดีกว่านะคะ ได้ของเรียบร้อยแล้วค่ะรอของอุ่นนะคะ ค่ะไป เฌอเบ็ทไปเดี๋ยวรอของอุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอเคตัวแชร์ค่ะแชร์แชร์เลย
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ